ชมวัดสิ นี่ จ้ะ วัดอยู่กาฬสินธุ์ มื้อนี้มาวัดมาวาจ้ะ วัดหลวงปู่ศิลาอยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ อยู่ที่นี่ เนี่ย สวยงามจริงๆ จ้ะ เนี่ย เป็นเจดีย์ นี่จะมีช้างสามเศียรนะคะ นี่จ้ะ นี่ สวยงามอีหลีจ้ะ มหาเจดีย์ศิลาโสติกิจมงคล นี่จ้ะ วัดหลวงปู่ สวยจริงๆ จ้ะ รอบๆ วัดมาให้เพื่อนๆ ได้ชมด้วยกันนะคะ นี่จ้ะ
งามๆ นะ
นี่จ้ะ สวยงามจ้ะ เจดีย์ที่สวยที่สุดนะคะ อยู่ในกาฬสินธุ์ ณ ตอนนี้ ประกอบด้วยดอกไม้ ที่อยู่หน้าเจดีย์ค่ะ สวยป่ะจ๊ะ นี่ อยู่บริเวณรอบๆ วัดแห่งนี้นะคะ โอเคจ้า ร้อน เก็บภาพสวยๆ มาฝาก